It's time to do this.
ก็คือ ก็จบแล้วนะฮะ การไลฟ์สุดท้ายของวันนี้
ยังอะ
ไม่มีเหรอ
ไฮสุดท้ายจริงๆมันอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะ
งานอะไรนะฮะ
ไอ้นั่นไงที่ผมบอกไงว่าจะอันนั่นอะ
ก็คุณไม่ได้บอกผม
คุณ
First
แบงค์
คุณไม่ได้บอกผม
ไม่ได้บอก
World
คุณไม่ได้บอก
เฟิร์สเวิลด์แบงค์ เออจริงดิ
ไปแบบ stealth ใช่ไหม
คุณบอกอะไรนะ เราอาจจะไม่ได้ฟัง แล้วก็ไม่สนใจจะฟัง
ไปแบบ ไปแบบยังไงฮะ
เป็นเรา
Stealth no ลาวดิ มัน
เราก็โอเค เราได้ตายอย่างสงบ
ลาวจะไม่ต้องเปลี่ยนไงไม่ต้องเปลี่ยนของเดี๋ยวไอ้ Death Sentence ค่อยนั่น เดี๋ยวเขาหลัง ให้พวกเขาไปสำรวจแบบในแบบลาวก่อนพี่เจ
อืม
ผมจะทำ Cloaker Fear ผมไม่เคยลองไง
แล้วทำไมคุณไม่ไปทำใน normal วะหรือ overkill ก็ได้
ไม่มันต้องเล่นใน Overkill ขึ้นใหม่
แล้วคุณจะมา Mayhem ทำไมล่ะ
normal ไม่ได้
ผมว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่า ผมว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่าไอเชียเนี่ย
ทำไมอ่ะเพราะว่าขนาด stealth ยังไม่รอดเลย
stealth ยังไม่รอดไง ไม่หมายถึงที่บอกว่ายังนี่หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ให้มาใน Mayhem เว้ย
Overkill อ่ะ
ผมว่า overkill จะโอเคกว่านะถ้าเกิดจะทำจริงๆอะ จะทำให้มันยากทำไมอะ
เฮ้ยแต่นี่มันมีเห็นมันไม่ใช่มันก็ นี่กันแล้วชิว
ก็ใช่ว่าเราจะรอดไงไปแพ้ตอนจบเนี่ยแม่งเหมือนคนโลภอีกอะ
จะวอลสเตย์ไปเลยอ่ะ
ก็บอกมีใครเอากระเป๋าพยาบาลมาหรือเปล่าอีกอะ
เออใครบอก
แค่เมดคิดอะไม่มีกระเป๋าพยาบาล
ระวัง ระวังระวัง
นี่ไงระวังที่อะไรแบกกันมาขนาดเนี้ยระวังอะไรอีก <laughs>
ระวังอะ
<laughs>
เดี๋ยวเราหาผู้จัดการก่อนหาผู้จัดการก่อนผู้จัดการไหน ผู้จัดการอยู่ไหน
ไม่รู้ อ๋อกล้อง
ไม่หาผู้จัดการหาผู้จัดการก่อนอยู่ไหน พี่เจอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
ผู้จัดการอยู่ไหน
อ่ะเฟลอยู่
ผู้จัดการอยู่ไหน
เนี่ย
นี่เปล่า อันนี้เปล่าไม่อยู่
ต้องเอาคีย์การ์ดมาเปิดห้อง
อยู่ไหนวะข้างหลังเหรอ
ชั้นสองอ๋อ
หลังนี้เปล่า ไม่อยู่
แล้วนี่ใครอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้นี่แค่คนโง่ๆเลย
คนนั้นเปล่าคนนั้นเปล่า เดี๋ยว ผมมี skill ตัวประกันอยู่ผมจะ ล่อเขามาขึ้นมาขึ้นมาขโมยมา
นี่ไงไอ้หมอนี่ไงเจอแล้วเนี่ย
นั่นแหละ ล่ามาตรงนี้ เอาคนเดี๋ยวสุมคนไว้ที่เดียวเลย เราจะตั้งแคมป์ไหน
ยังไม่รู้แมปอ่ะ
พี่เจสุมคนไปไหนดิ
แล้วแต่คุณเลยอะ
เอา Start the drill ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็
ผมไม่ได้ทำขนาดนั้น
งั้นมานี่ มานี่มา
ห้องกล้องเหรอว้าว
มึงมานี่มา
ไม่ทำเหี้ยในห้องกล้อง มันไม่ใช่สเตล
มานี่มา ยิงตัวประกันเยอะได้เปรียบครับเดี๋ยวจับแล้วไป
เดี๋ยวต้องมีคนมาหยิบเทอร์ไมต์หนึ่งคนนะ ขอคนหยิบเทอร์ไมต์มาอีกหนึ่งคนนะในห้องข้างบน
ผมเดี๋ยวผมเองผมล่อผมพาคนนี้ไป เอาไว้ข้างบนเนี่ยเอาไว้ใกล้ๆกับ นี่มามานี่มา ใครมันยิงมาข้างหลัง
ไม่มี
นี่รอมา เข้ามาข้างใน พยายามให้อย่าให้ตำรวจเข้ามาข้างในห้องนะเพราะมันจะดีที่สุด ถ้าตัวประกันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ถูกไหมพี่เจเขาอัพคูชีพมา ได้มากกว่า ใครมันปล่อย civilian วะ อะ
โค้ก
ปล่อย civilian เหรอปล่อย civilian เหรอ เขาปล่อยตัวประกันเราไปแล้ว
ระวังโค้กนะ
บูโดเซอร์
โล
ใครไปฆ่า civilian ครับ นั่น Cloaker เนี่ยวะ
แค่ยิงหลังกู
เอ้ยอย่าเพิ่ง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 ยิงอย่าเพิ่งยิง ขอตัวประกันเพิ่มคนเข้ามา
คนบอกป้อมไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
คุณก็ไปหาที่อื่นดีว่ามาหาตรงป้อมคุณทำไม
อันนะฮะตรงเนี้ยตัวหนึ่งห้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่พาเข้าไปพาเข้าไป ผมคุ้มกันอยู่
มันเป็นทหารเว้ยมันเป็นทหารเว้ย
ไม่อาร์ตมานี่อาร์ตมานี่มา อาร์ตมาหาพี่ ลากคนที่เป็นผู้หญิงข้างหลังมาเลย เร็ว
ไหนอ่ะตายยังอ่ะ
ยังอยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ย ข้างหลังที่นอนอยู่ข้างหลังเนี่ย คนเนี้ยคนเนี้ย
อ๋อตัวสไน
คนเนี้ย
สไนเปอร์ได้
อุ้ยใจตาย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 ใครวะ โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอเปอร์ไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไป พาเข้าไปหน่อยได้โปรด
เทเซอร์
ตรงไหนโอ้เชียร์แม่ง พี่พาไปเองช่วยไม่ได้
เดี๋ยวเคลียร์ให้ เยอะจัดเลยนะเฮีย
มานี่มามานี่มาคุณผู้หญิง
เอาไป พี่เน่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม พาคนนี้ ไปไหนละ
ตายแล้วไงเนี่ยมันนอนตายเนี่ย
เอ้า แซมเป็นคนปาระเบิดไป
ใครอะ ไม่ได้ปา
ใครปา
เนี่ย
ไม่ได้ปา
ผมขอ
ใครปา
คนหนึ่งอินเวิร์ดมา
ใครปาก็สารภาพมา
ผมไม่ได้เอาระเบิดมา
ผมเอามาผมปาลูกเดียวครับผมปาอัดหน้าบูลโดเซอร์ไปเท่าไหร่
เออผมมีระเบิดไฟด้วยถ้าคุณยังไม่เห็นสะเก็ดไฟแต่ว่าไม่ใช่ของผม
อุ้ยใคร
ช็อตแรกนะ มี sniper อยู่ตรงนู้นนะ
พี่ฆ่าเลยนะ
มันมีอีกตัวหนึ่งเว้ย
ไม่ตายเหรอ
มันสปอนเรื่อยๆแหละ
ข้างบนข้างบนก็มา โอเค very good we get him now แล้วตัวประกันเราอยู่ไหน ไอ้ที่เป็นเพียงคนนะ civilian นะ
อยู่ในห้องไง
อ๋อ
แล้วเราต้องไปแฮกตรงนั้นปะ คือเราต้องไปแฮกปะเนี่ย
ทำไมมันได้3คนวะ เนี่ย
โดนปล่อยไปแล้วเปล่า
ก็
เปล่าเปล่า
เนี่ยคนหนึ่งอยู่ในห้องน่ะ
โอ้โหกูรู้แล้วมันอยู่ไหน อุ้ยโทษโทษโทษ กูเห็นแล้วกูเห็นมึงเลย
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้โฮมาจากไหนวะ อยู่ข้างบนด้วย
ฮะโค้กเหรอ
มาจากไหนวะ เป็นเหี้ย
sniper หรืออะไร
snipe
Cloaker อืมมาจากไหน
ผมใกล้กำลังหาว่าไอ้ sniper อยู่ไหน
อืมอยู่ข้างนอกครับ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเดี๋ยว แตก แตกหรือเปล่ามั่นใจหรือเปล่าว่าแตกอ๋อไม่แตกซะด้วยไอ้ปอบไอ้ปอบ
โอ้โหโอ้โห
ผมแค่ผมเคลียร์ sniper อยู่ โอ้อะไรเนี่ยตรงเนี้ย
กระสุนไม่พอวางแทนที่วะเฮีย
โอ้โฮช่วยด้วยครับพี่เนทั้งโล่ทั้งบูลโดเซอร์แล้ว
ตรงนี้กี่คนครับเนี่ย
เอครับคุณพี่เน
เพียบเลย
คุณพี่เน
โอ้ยโอ้ยเฮีย
บอกแล้วว่าข้างหลัง
โอเล่น
อะไรวะ
โอ้โอเคโดเซอร์ตาย
โบเซอร์โบเซอร์
อาใช่
โดเซอร์มันมายิงอัดหลังกูไง
ก็ถึงพูดไงว่าช่วยด้วยแม่งเยอะใช่ไหมทั้งโล่ทั้งบูลโดส
เฮีย Cloaker I don't care
กระสุนไม่ค่อยมีด้วยแล้วนะ
เชี่ยข้างหลังข้างหลังโอ้ย อ้าวห้องนั้นห้องนู้นเหรอฟัง
บูลโดเซอร์
อยู่ข้างบนนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มึงหลบมาทำไมอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หลบทำไม
มาทำที่อะไรข้างบนกันเยอะแยะนะข้างบนอะ
โอ๊ยโอ๊ย
อ้าว
หมอตาย
อะไร ไม่มี Cloaker มาตุยตุยผมใช่ไหม
ไอ้เหี้ยโอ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 ้ย พวกคุณไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ชั้นสองอะอยู่ชั้นสอง
อยู่ข้างบน
ทำไมออกมาเดินเล่นอย่างนี้ไม่ได้วะไม่
ทำไม
อะไร Cloaker
มันพยายามจะเข้าห้องนี้วะ
Taser เหรอ Taser อีกแล้ว ไม่ตายวะ Taser ไม่ยอมตาย5 4 3 2 1 โอเค
ไม่เป็นไรต้องรอเวลาไปก่อน
let's go
เมื่อกี้ยิงไม่ทันจริงเว้ยเพราะมันมีรูปโลกอยู่ขวางอยู่อะมันยิงติดเลย คุณน่าจะเข้าใจนะเวลายิงติดสิ่ง
โรเซอร์โร
โอ้
กีดขวาง
ผม
ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มา
เอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
เวลายิงติดสิ่งกีดขวางแม่ง
ไป let's go ทุกคนครับเข้าไปโซนต่อไปแล้ว
ครับผม
ลงของอะ
ปล่อยตัวประกันไว้ในห้องแหละเดี๋ยวนั่นเอง
คุณคิดว่ามีคนจับ Cloaker ไม่ได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไหนๆก็มาแล้วคนนี้ไปมานี่มา มานี่มา
เธอไหมยังไม่มีใครมาหยิบเลย
พี่พีบอกพี่พี
อ๋อ
แค่คนเดียวเอง
เออ
หยุดเหี้ยหยุดหยุดมึงจะเอาไปรอบที่สามไม่ได้หยุดหยุด
อาร์ตเอาคนนี้ไป เอาคนนี้เดี๋ยวให้นั่งก่อนไป
หยิบเธอไหมมาด้วยเด้อ
เอาคนนี้ไปห้องข้างในสุดเลย ไปห้องข้างในสุดพาไปข้างในสุด
พวกคุณไป
ไม่ผมจะถามเมื่อกี้ Cloaker วิ่งมาจากไหนวะมันวิ่งมาจากห้องข้างในเว้ย
อ๋อ ทางไหนดีกว่าเอ๊ะพวกคุณไปทางไหนเนี่ย
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเข้ามาทางชั้นหนึ่ง
เอ้ยพวกคุณไปกันยังไงวะ
ลงมาชั้นหนึ่งลงมาชั้นหนึ่งคุณไม่ต้องห้าม
หนึ่ง
ทางเดิมอ่ะทางที่เจาะเมื่อกี้โอ้โห
ห้าม ทางที่เราเข้ามาตั้งแต่แรก
อ๋อ
เอ้ยคุกกันข้างหลัง
โอเค
โคกมันวิ่งมาจากข้างในนะแม่งเกือบเตะผมอย่างเงี้ย เราต้องลงไปข้างล่าง
อะไรเนี่ย เฉย
เอาไปไว้ตรงไหนฮะน่ะ
ยูนิเทอร์ไมปะ
ใช่ฮะรอเธอไหมอยู่
ผมมาแล้วไปห้องนี้ห้องฝั่งนี้ โอ้ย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  เข้าไปทำไมวะ รอ อ๋อตายเหรอเป็นกรรม โอ้มันเข้ามากันอย่างนี้เหรอ
เราต้องทำอะไรต่อฮะรอเหรอ
รอ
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 ก็แค่รออีก 6
กูจะบอกว่า <laughs> เส้นที่พี่เจแม่งโกงเวอร์ชิบหายเลย
ผมเอามาเต็มเลยฮะ จริงๆมีสองป้อมนะยังไม่ได้วาง
คือประเด็นคือไอ้เหี้ย
8
sentry แม่งเหมือนมีระบบตรวจจับไอ้เหี้ยแม่งหันมายิงได้ง่าย
ก็บอกว่ามันดีตรงที่มันเป็นด่านที่แบบคุมพื้นที่ไง
มันคุมโซนได้
ถ้าด่านที่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเดินเดินเก็บเก็บมันตั้งไม่ได้แบบนี้ไง
คนนี้ไม่ใช่ คนนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แขกที่จะเข้ามาในธนาคาร This is my zone ก็อย่างนี้เสียงวิ่งวิ่งอยู่ทางขวาของผมเนี่ย
อืมฮึ
อุ้ยอุ้ยคนนี้ไม่ใช่ไอคนนี้ไม่ใช่
เรียบร้อย เรียบร้อย เก็บของกัน
โอเคครับคุณลงไปแล้ว
โรเซอร์
พี่เนวไปเลยเดี๋ยวผมดูผมจะบูเลยมา โอ้โดเซอร์
โอ้ยเฮีย
โรเซอร์ไปทำไงนั้น
โดเซอร์มีอ่ะเดี๋ยวมีอีก
เจ็บใช่ไหม
ไปปาสมุกไปเข้าเลยเข้าเลยเคลียร์เลย
อย่าง
ไอ้เหี้ย
หมดยังหมดละโอเค
ได้อาชีพนี้แล้วเนี่ย
ไอชิไม่อะไรอะ
น่าจะฆ่าโดเซอร์ในกี่วิกี่วิเนี่ยแหละ
30 วิทันทีที่โดดลงมาใช่ภายใน30วิ
ก็หมด
ได้ใช่ไหมพี่อาร์ต
อืม ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
หยิบมาหยิบมา
ทุกคนนะทิ้งในนั้นให้ได้8อันนะที่เหลือห้ามทิ้งนะ พี่เจครับมันมี12อีก4 ถุงก็เตรียมขนไปกันเองเลย
อ่าฮะ
เตรียมแบกไปเองช่างแม่งละ
ก็คือห้ามวิ่งในตอนสุดท้ายอันนั้น
เอามาโยนออกเอามาโยนข้างนอกก่อนได้ปะมันมีเวลาปิดปะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีโยนได้เลย
แต่ว่าให้โยนลงไปก่อนนะโยนลงท่อ8ถุงส่วนอีก 4ถุงที่เหลือ
เออพ่อไปแปด
เราโยนเองเราเบาแบกไปเอง เพื่อ achievement อันนี้เพื่อ achievement 8
เราโยนไปกี่ถุงแล้ว ยังไม่ได้ตอนเนี้ยโยนไปหนึ่ง
1 8 ย้ำนะ8
อ่ะโยนไปหนึ่งแล้ว สองแล้ว
สอง
โยน
อ่าฮะ
ให้ครบ8ที่เหลือเราจะแบกกันเอง
ไม่เนี่ยยังไม่โยนเลยนะ
ผม
สามแล้ว
3พี่เนไม่โยนนะพี่เนไม่โยนนะ
ยัง
เอ้ยได้เสียง Cloaker ได้เสียง
แป๊บนึงโอ้ยเฮียข้างหน้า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 
Cloaker วะ
งั้นผมไม่ถือแล้วกันผม
โอ้ยโอ้ย
คุณต้องถือดิ มัน
กูจะโยนยังไงเดียว
ได้ 4 คนกันหมดเลย
มันมาเยอะ
ก็รอถึงช็อตสุดท้ายฮะก็ผมเคลียร์พวก
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราโยนเองก็ได้
โอเคได้ละโยนลงไปละ
โค้กว่ะ
โอเคเหลืออีกสองอัน
เลือดกูก็
ระวังโค้กระวังโค้ก
เลือดกูก็ล้ม
7
เหลือเท่าไหร่
เหลืออีกสองอันเดี๋ยวพี่เนโยนก็ได้ฮะเดี๋ยวผมเก็บไปเลย
อ่าเจ็ดละ
พอเดี๋ยวอีกถุงเดียวพอละอีกถุงเดียวพอ
อ่ะพี่เนไปโยนนะเดี๋ยวให้ผมไปโยน
เดี๋ยวผมไปโยนดีกว่า
โอเค
เอ๊ะ
จบ
ทำไมมันเกินวะทำไมนะ
ฮะ
มันมีถุง
ไม่เกินไม่
โอ้
เกิน
เกิน
มันเกินนี่หว่าโอเคอันเดี๋ยวไม่เป็นไร
เขาบอกเกินนี่คือหมายถึงที่เหลือ
ที่เหลือมันเกินที่เหลือมัน
ในนี้มันเกิน
ใช่ที่เหลือข้างในมันมีถุงเกิน
เกินกูกาผิดว่ะ
12ถุงตรงไหนวะเนี่ย
12ถุงตรงไหน ถ้างั้นก็เดี๋ยวเอาไปแบกไว้ข้างหน้าก่อน
พี่ฮะไปเอาถุงอีกถุงนึงฮะ
ทุกคนวางไว้ข้างหน้านี่ก่อน
นี่ร่วงแล้วเนี่ย
อุ้ยเชี่ยตกใจ
ก่อนที่คุณจะตายไม่นี่
ล้มล้ม
ขึ้นมา
โอเค
ไงแล้วทำไงต่อ
เอาถุงไปวางที่เหลือ ถุงบัวทั้งหมดเอาไปไว้ข้างหน้าก่อนวางไว้ข้างหน้าแล้วเราแบกมาหมดเดี๋ยวเคลียร์มาสู้
ที่เหลือทิ้งเหรอ
มาไว้หน้ามาไว้ข้างหน้านี่ไว้ข้างหน้านี่
มันเกินถุง
อ่ะเดี๋ยวจะอ้อมมันจะอ้อมขึ้นอาจจะแบกอ้อมขึ้นไปข้างบน อาจจะไม่อ้อมข้างล่างแน่ข้างล่างอันตรายเกิน ตามผมมาตามผมอาจจะอ้อม มานี้ What the
มันโดนเป็นไงอ้อมยังไง
เอ้า
มันปิดเหรอ
ใครยิงหมดเลยวะ
ใช่ไง
ห้อง C4 ห้อง C4
มันปิดว่ะต้องอ้อมไปฝั่งนู้นว่ะ
เฮีย
เอาจริงใช่ไหมไม่เป็นไรถ้าอย่างนี้ต้องดู sniper ละมา
อืม
เขาด่าได้ไงเนี่ย
ตัว sniper ป่ะ sniper
โดน <laughs> ไอ้เหี้ยบูลโดเซอร์ข้างหลังตามยิงอยู่น่ะ
ผมว่าไม่ใช่ sniper sniper ยิงไม่ถึง
ไม่บูลโดเซอร์ไม่ใช่อันนี้
บูโดบูโด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูโดนบูลโดเล็งเป็นพิเศษนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สายคุณนี่เหรอ คุณล่อศัตรูเหรอ อุ้ย
เนี่ยหันหน้าหากูเหรอไอ้หนุ่ม
อุ้ยเชี่ยละ
ไอ้เหี้ย
ทุกคนมานี่ก่อน
จริงๆแน่จริงด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาข้างหลังก่อน
คือมันหันแบบปกติมันต้องเล็งเป้าแรกที่มันเห็นดีวะไอ้เหี้ยนี่หันมาหากู
โอ้ ตรงนี้เหรอ ป้อมตรงนี้เหรอ เอาจริงดิ
โคก
เอ้ยโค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 โอ้ยอัด
เมื่อกี้มันแนะนำเลย
ขึ้นมา
ไม่เห็นไม่เห็น
เขาไม่เห็นวะ Come on come on we can't lose like this we can't lose like this
คือผมยิงไอ้นั่นอยู่ผมยิงบูโดอยู่เงี้ย
Fuck you มึงลงมาเยอะจังวะ
ตัวประกันอยู่ไหนอะแลกตัวประกันดิ
ตัวประกันอยู่ในห้อง แลกได้เหรอตอนเนี้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้องรอก่อน
ต้องรอวะ เดี๋ยวผมวางเซนที่ ยื้อสถานที่ให้ฮะ
โดดลงมาอย่างเงี้ยเลย เรามีกระเป๋ากระสุนอยู่ตรงเนี้ย ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมวางให้อีกอันนึง
โอเค ตอนนี้กำลังดีอยู่ กำลังยื้อได้อยู่
เออพอไปรัวๆเลยวะ
เชี่ย
คือถ้าผมล้มอีกทีนึงผมก็โดนแล้วนะเนี่ย
ตรงนั้นเป็นไงบ้างฮะ
เอาดิ กูจะยิงสู้มึงเนี่ยมา
ป้อมพังยังป้อมยังเหรอ
อย่างเดี๋ยวผมจะหาตัวประกันก่อนนี่ได้ ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงด้วยช่วยกันยิงช่วยกันยิงอ่ะ โอเคเตรียมแรกพี่เจพี่เนกออกมา
ขึ้นไม่ได้นะครับมุมนี้ผมยิงได้ยิงได้ผมไม่โดน
โอ้ sniper
ผมยิงเนี่ยเอาดิเอาดิ
ครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
โอ้ยยิงมึงตรงเนี้ยเอาดิ ผมรอปืนให้อยู่ผมรอปืนให้อยู่ยิงเลย
ไอ้นั่นมุมเสาไงมันยิงได้
โอ้มาหากูแล้ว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 โอ้มาพร้อมกับ
โอ้โคตรดี
sniper ด้วยไอ้เหี้ย
เชี่ยข้างหลัง
ถ้าผมโอเคแตกแล้วแตกแล้ว
ยังแลกไม่ได้เหรอแสดงว่า delay แน่เลยแตกเหรอโอเคถ้างั้นก็
โอ้โดนข้างหลังอัด
แลกไม่ได้เหรอ
โอเคได้แล้วไปพี่เนเตรียมแลกเขาออกมา40 เมตรอะ
ผมเอาทหารมาคนหนึ่งนะต้องจับทหาร
แลกออกมา
แล้วเราก็ยิงตัวประกันตัวนี้ทิ้งใช่ไหม
มาเพิ่มหนึ่งคน
ใจเย็น
เอาท่านประธานท่านประธานรอดแล้ว
เออเขากลับมา
ท่านประธานกลับมาแล้ว
คุณคิดว่าผมจะปล่อยเขาไปงั้นเหรอ
โอเคผมเอาถุงมาได้ถุงนึงนะตรงนี้ เฮ้ย
เพราะกระสุนไม่มีเต็มเลย
มันเหลืออีกหกมันเหลือประมาณ6ถุงยังต่ำอ่ะที่ยังไม่ ได้เข้าอ่ะเดี๋ยวไปเอา ตอนนี้เวลาเหลือเฟือเดี๋ยวผมวิ่งฝ่าเลย โอเค อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวอันนั้นไม่ใช่คนนี่หว่า no
โอเค โอ้ยทำไมของผมร่วงหมดเลย
โอเคผมได้ถุงที่สองอะ
โอ้ยไอ้เฮีย
ใครจะดาวบอก
ต้องบอกว่าต้องไป
กู
นี่
อยู่ไหนดีวะ
มีไอ้
โอ้ยโดนแฟตโอเค
ทางมันปิดอะไอ้เฮีย
จะช่วยพี่เนยไง พี่พีต้องช่วยเหรอ
เชื่อ
มองไม่เห็น
ตรงนี้แม่งคนตำเยอะชิบหาย
เข้ามาในมุมเข้ามาในมุมเข้ามาในมุมเดี๋ยว
โอเคได้ละ
ผมวางไม่
เข้ามาในมุมแล้วยิงสองทางช่วยยิงสองทางเลย
ได้ได้
เออนั่นแหละนี่เป็นวิธีที่จะรอด
เนี่ยมุมเนี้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 ย
คุณก็ยิงไปคุณกระสุนคุณโฟแล้วเดี๋ยวผมยิงให้ชิวๆ
เอาวิ่งมาตอน reload ไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยอะไรยิงหลังเขาเนี่ย
อ่ะหาพวกมาเพิ่มมา
ต้องมีคนดูหลังให้
เอากระสุนวิ่งไปเก็บได้ไหม
ตอนนี้พี่เนยอยู่ตรงนี้สบายอยู่มุมนี้
ผมวิ่งเก็บเองก็ได้
เออนั่นแหละ เหลือกี่อัน1 2 3 4โอเค อีก2ถุงอยู่นู่นเดี๋ยวผมต้องเข้าไปเอาใช่ไหม
โอ้ยยิงไม่โดนเลย เต็มหน้าเลย โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นโดนเข้าเนื้อข้างหลังเหรอ
โอ้อย่างเยอะข้างหลัง
ยิงอยู่
มีใครพกยามาไหม
มี
กูเรียนพกยามานะ
คุณคิดว่า
กระสุน
คุณยาจะ work อะ
ต้องพูดอย่างนี้เว้ยว่า อ่า แม่งไม่น่าคุ้ม
โอ้ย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 อย่า
ไม่น่าคุ้มที่กูวิ่งออกไปเก็บกระสุนน่ะแล้วมันหิวได้หิวอ่ะ เพราะกูว่ากูน่าจะโดนกระสุนวิ่งเข้าใส่ตัวมากกว่า
ข้างหลังแม่งลงมาเยอะมากแล้ววะ
โอเคเรียบร้อยทางโล่งไป
โอเคป้อมแตก
พี่เนไป พี่เนไปเลย
ตรงไหน
เดินขึ้นไปข้างบนอ่ะไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผม escort ไป
โอ้ย
เคลียร์ก่อน
โอ้ ไอ้เหี้ยนะ
ทุกคนทางโอ้ย sniper ครับอย่า
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยยิงไล่หลังกูมา
อืม
หมอไอ้เหี้ยหมอหมอ
อีกแล้ว
ไม่ใช่ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
อ๋อ
หมอ
ขึ้นข้างบนครับ
เนี่ย
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนไม่ใช่
ไม่พอวาง
นี้ ข้างบนข้างบน ผมยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
เดินไม่ไหวดิไอ้เหี้ย ฮะ
อีกสาม
ผมทิ้งของป้อมนี้ไว้กัน
มาวางไว้ตรงนี้ วางไว้นะเดี๋ยวไปเอาอีกถุงหนึ่ง
อ๋อป้อมปืนมันขึ้น
ผมเอามาให้ถุงนึง วางไว้ตรงไหนคุณลิน
ในตัวผม
ผมต้องไปว่ะเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวผมก็ต้องไปด้วยผมต้องไปเอาป้อมคืน
จะให้ใครไปวะ หัวสองเดี๋ยว ไปสองไปสองก็เฝ้าตรงนี้ไปเพราะมันเหลืออีกถุงนึง
ตรงนี้เหี้ยเลยเหี้ย
มีข้างล่างบูเตอร์
ครบละครบละเตรียมใส่ C4 ใส่ C4 เลยไทโอ พี่เน C4 เลย ใส่ C4 เลยครบละหก
กำลังใส่กำลังใส่คุ้มกันกูให้ด้วย
โอ้
มึงคุ้มกันกูด้วยสิวะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้
มันสิ
อืมผม
เหี้ย
เดี๋ยว
กำลังโหลดอยู่
แตกแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมามันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บถอยมามันเจ็บ เตรียมแบกถุงแล้วโอ้ย ไปเร็วไปเร็ว โอ้โหมึง ฮัลโหลไอสัตว์มึงไม่ต้อง
คือต้องอีกเหี้ยหนึ่งอะ
พวกเฮีย พวกเฮียไอพวกเฮีย
อ๋อไม่เห็นเหี้ยเลยไม่เห็นเหี้ยเลย
โอ้ยเหี้ย เจ็บไอ้เหี้ยโอ้ย Taser พ่อมึงเถอะ เจ็บชิบหายโอ้ย บูลโดเซอร์รักกูจังเลยหา
ต้องบอกว่าทุกคนรักพี่เนเว้ย
ยิงก่อก่อนโอเค
มันรักกูมากเว้ย
ผมมี
ผม
กู up
ถุงนึง
ไม่สามารถ
skill เหี้ยอะไรหรือเปล่าวะมันถึงได้รักกูจัง
ผมเอาถุงข้างนอกเข้ามาก่อน
ผมไม่สามารถล้มได้อีกแล้วนะครับบอกเลย
โอ๊ย
หย่อนไปข้างล่างก่อน หย่อนเนี้ย หย่อนไปข้างล่างอ่ะ
โดดลงไปโดดตาม
พี่เจแบกไปเลยพี่เจแบกไปเลยเดี๋ยวผมช่วยกระจาย
แป๊บนึงผมเคลียร์ฝั่งนี้ให้อยู่ฮะ
โอเค
ผมเคลียร์ด้านนอกให้อยู่ฮะด้านนอกแม่งมาเป็นโอ้โห
ถ่ายเทก่อนถ่ายเทก่อน
เหลืออีกถุงหนึ่ง โอ้ยโค้กไอ้เหี้ยเกือบละ
โอ้ฝั่งนี้อะไร
โยนเข้าไปก่อนโยนเข้าไปก่อนโอเค
หมดยัง ทั้งหมดแล้วผมได้ถอยแล้ว
อยู่ที่ผม
มาแล้ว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 ไป
โอเคถอยเลย
ไอ้เหี้ยโดเซอร์โดเซอร์
คุณฆ่าได้แล้วโดเซอร์คนเดียวเอง
ประเด็นคือกู
อุ้ยโทษ
โอ้ย
เผลอไปยิงคน
ไม่ประเด็นคือเมื่อกี้กระสุนกูจะหมดไอ้เหี้ย
โยนไปเลย
ดาวดาว
ดาวดาวดาวโอ้โหดาวอันนี้
คิวไม่ง่ายกว่า
ข้างหน้านี่จะมีโดเซอร์อีกตัวหนึ่ง มันจะมีโดเซอร์โผล่มาอีกตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิด
อืมช่างมาเถอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวางป้อมปิดตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะมาไม่ได้แล้ว
ไม่มีเหรอโอ้ดีเลย
มาแล้วมาแล้ว
ฝนให้
มีกระสุนผมกระสุนเหลือปะผมจะวางป้อมปิดตรงนี้
ผมได้ยินเสียงโดเซอร์ลงมาว่ะพี่พาย
อันจริงถ้าจะให้ก็คือโยนลงท่อหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ มันมี achievement เลยว่าต้องเอาไออันส่วนที่เป็นที่เหลือนอกเหนือจาก objective อะอันนั้นให้หมดเลย
แบกเองนะฮะ
ต้องแบกเองใช่นั่นแหละ สีเขียว all loot ไปภารกิจใกล้เสร็จละ
หมดแล้วเนาะ
โอเค บอกแล้วเนี่ยเห็นไหมผมบอกพี่เจต้องเล่นเมเฮม ไปจบ
โอเคขอพาเพื่อนกลับบ้านด้วย
กูนี่ล้มเยอะเลยนะไอ้สัส
ดูว่า
ผมได้
กูอัพ skill
จะเด้งไหม achievement
เร็วที่สุด
เหี้ย
เด้งไหม
แล้ว
กูอัพ skill เหี้ยอะไรวะโดเซอร์แม่งหันหาแต่กูอะ
ได้เว้ย Cloaker Fear yes
เย่
เออ
อ่า
โอ้พี่เนยเขาโดนไปหกเลย
อ่าใช่เหรอ
ถึงได้บอก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
Cloaker Fear
<laughs>
บีโบแมนสุดนะโอ้โห
อ่า
ดาวศูนย์
ผมยิงไปแค่200อะ
บีโบดาวศูนย์
ผมดาวสองมาโคเกอร์เฮียไม่ได้โดนเฮียโดนโคกเนี่ย
เดี๋ยวเขาโก้นะฮะ
สองที
โอเคอ่ะ
ฆ่าไป
โบนัสของพวกคุณจัดไปฮะ
อ่าไม่ได้เลเวลเลยไม่ เกมโง่
อีก3เวลเอง
หน้ากากเนี้ย <laughs>
JP 36 Rifle อ่ะพี่เนย
เอาไปถมบ้านเนอะหน้ากาก
ผมก็ยังคิดไม่ออกนะเอาอันนี้แล้วกันนะเรียนแบบพี่เจ
นะฮะ
เหี้ย
เงิน
เออ
แสน
ที่เขาได้100,000อะ
น่าตกใจนะ
ความคุ้มอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนน่าสนใจสัตว์
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะตัง
ผมได้ ผมได้เงินเยอะกว่าเพื่อนนะ